สวัสดีครับพบรายการอีหยังวะ EP แปดสิบหก นะครับกระผม รายการอีหยังวะเป็นรายการที่เอาข่าวเรื่องราวต่างๆนานาครับที่เกิดในโซเชียลเกิดในชีวิตจริงครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับข่าวนั้นๆครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอทุกวันจันทร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยวันนี้มีอะไรน่าสนใจและมีอะไรน่าสนใจมากกันบ้างนะครับไปไปดูกันปิ๊กกู ฝันว่าชายแปลกหน้าจูบครับสะดุ้งตื่นกรี๊ดลั่นห้องครับเรื่องจริงไม่ใช่ความฝันนะครับสาวเคลิ้มหลับฝันว่าชายแปลกหน้ามาจูบสะดุ้งตื่นกรี๊ดลั่นห้องเรื่องจริงไม่ใช่แค่ความฝันนะครับเดี๋ยวเราเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรยังไงครับป่ะ เรื่องราวเนื้อข่าวย่อๆเรื่องราวนะครับสาวจีนสะดุ้งกรี๊ดลั่นห้องนะครับหลังฝันว่าถูกชายแปลกหน้าจูจุ๊บนะครับแต่หลังกลับพบว่าฝันร้ายนี้กลายเป็นเรื่องจริงครับเมื่อชายวัยสามสิบเก้าปีห้องข้างๆแอบปีนหน้าต่างเข้ามาเพื่อจะแอบจูจุ๊บเธอคาห้องพักนะครับแม้แก่ผู้ก่อเหตุอ้างก็ว่าเมานะครับแต่การสืบสวนเผยว่าเขามีการวางแผนอย่างรอบคอบครับแม้ตำรวจจับกุมตัวดำเนินคดีครับชาวเน็ตแห่ประนามหนักครับเหตุการณ์นี้กระตุ้นให้สังคมจีนนะครับตระหนักถึงความปลอดภัยในหอพักส่วนรวมมากขึ้นนะครับ เรื่องราวเนื้อข่าวเต็มเรื่องราวนี้ครับสาวเคิมครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับฝันว่าชายแปลกหน้ามาจูจุ๊บนะครับสะดุ้งตื่นกรี๊ดลั่นห้องจริงกว่ายิ่งเลวร้ายยิ่งกว่าฝันร้ายอีกนะครับ แล้วเรื่องราวเมื่อไม่นานมานี้นะครับค่ำคืนที่ดูเหมือนจะสงบนะครับกลับกลายเป็นความทรงจำอันน่าสะพรึงสำหรับสองพี่น้องหญิงครับที่อาศัยอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งในมณฑลเจ้อเจียงประเทศจีนครับเหตุการณ์นี้ชวนตื่นตระหนกให้ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากสาธารณชนนะครับและยังเป็นการส่งสัญญาณเตือนถึงความปลอดภัยสำหรับผู้หญิงที่เช่าห้องพักอยู่คนเดียวด้วยนะครับโหจริงเหรอ จูจุ๊บสยองกลางดึกนะครับตามการรายงานจากสื่อท้องถิ่นนะครับเหยื่อคือหญิงสาววัยรุ่นที่พักอยู่กับพี่สาวในห้องเช่าแบ่งภายในบ้านนะครับขณะที่เธอกำลังเคลิ้มและครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับเธอรู้สึกเหมือนมีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งเข้ามาใกล้เตียงแล้วก็จูจุ๊บเธอนะครับเหตุการณ์นั้นทำให้เธอสะดุ้งตื่นขึ้นด้วยความตกใจนะครับและเธอลืมตาขึ้นครับก็พบว่าตัวเองกำลังถูกชายแปลกหน้าคนนั้นกำลังบังคับจูจุ๊บอยู่จริงๆครับฮะ และเธอครับก็รีบดันหรือผลักเขาออกไปและกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวนะครับ เสียงกรีดร้องนั้นทำให้พี่สาวของเธอตื่นขึ้นและลุกขึ้นเปิดไฟให้สว่างขึ้นครับ และเมื่อไฟสว่างขึ้นครับ ทั้งสองก็เห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างในห้องนะครับ ซึ่งควรจะมีแค่สองพี่น้องเธอกับพี่สาวเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ทำให้น่าประหลาดใจคือประตูทางเข้าก็ถูกล็อกสนิท และชายคนนี้เข้ามาในห้องนี้ได้อย่างไร และในเรื่องราวนี้ครับท่ามกลางความสับสนนะครับ ชายคนนี้รีบวิ่งไปที่ประตูแล้วหลบหนีออกจากห้องไปนะครับ จากหัวข้อนะครับเมาไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ และในคืนนั้นครับทั้งสองได้แจ้งตำรวจทันทีนะครับ การสืบสวนครับเริ่มต้นโดยมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั่วหอพักนะครับ และในเรื่องราวนี้ครับภาพจากกล้องวงจรปิดตำรวจระบุว่านะครับผู้กระทำความผิดคือชายที่พักอยู่ห้องติดกันกับพี่น้องคู่นี้ครับและอยู่ในบ้านเช่าหลังเดียวกันด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้ครับเขาได้ปีนเข้าทางหน้าต่างนะครับ และเป็นการกระทำที่เสี่ยงอย่างมากนะครับ เพราะห้องชั้นบนครับอยู่สูงกว่าพื้นมากกว่า สิบ เมตรนะครับ และในเรื่องราวนี้ครับผลจากการสืบสวนเพิ่มเติมยังพบว่านะครับก่อนหน้านี้ครับชายคนนี้พยายามเคาะประตูห้องอื่นที่อยู่ในตึกอยู่สักพักหนึ่งครับแต่ไม่มีใครตอบครับ เขาจึงหันไปห้องของสองสาว และแอบลักลอบเข้าไปนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะอ้างว่าเมาและไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับ แต่พฤติกรรมที่วางแผนไว้ล่วงหน้า และดำเนินการอย่างเงียบนะครับ แสดงให้เห็นถึงว่าเขายังมีสติอยู่นะครับ และในเรื่องราวนี้ครับชายวัย สามสิบเก้า ปีรายนี้ครับถูกควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีข้อหาบุกรุกและล่วงละเมิดนะครับ และในเรื่องราวนี้ครับหลังจากเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ที่ประเทศจีนครับชาวเน็ตที่ประเทศจีนต่างออกประณามถึงการกระทำรุนแรงอย่างที่หลายคนแสดงให้เห็นว่านะครับ บางคอมเมนต์พูดว่านะครับอย่าเอาอาการเมามาเป็นข้ออ้างให้พฤติกรรมโรคจิตเช่นนี้นะครับโหรุนแรงนะเนี่ยและบางคอมเมนต์บอกว่านะครับโชคดีที่จูจุ๊บนะครับถ้าไม่มีใครตื่นขึ้นมาทันเวลา ใครจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับไม่ต้องบอกละมั้งบางคอมเมนต์บอกว่านี่มันเข้าข่ายจุดๆนะครับต้องติดคุกอย่างน้อยสามปีนะครับและบางคอมเมนต์บอกว่านะครับนี่คือฝันร้ายที่เลวร้ายยิ่งกว่าฝันร้ายนะครับโอ้โหซ้อนฝันนี้เหรอและในขณะเดียวกันที่ก็มีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยในหอพักที่ให้ชายหญิงอยู่ร่วมกันนะครับแต่ไม่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่เพียงพอนะครับโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่อยู่เพียงลำพังนะครับบางคนเล่าประสบการณ์ที่เคยถูกแอบติดกล้องในห้องน้ำหรือห้องอาบน้ำโดยไม่รู้ตัวด้วยนะครับจนมาสังเกตเห็นถึงความผิดปกตินะครับ และในเรื่องราวนี้ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความตระหนักในวงกว้างเกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้หญิงที่เช่าบ้านหรือห้องพักอยู่กับคนแปลกหน้าในพื้นที่เดียวกันนะครับหลายคนแชร์ประสบการณ์ถูกแอบถ่ายลักลอบเข้าห้องครับหรือถูกสะกดรอยจากคนที่เคยคิดว่าไม่น่าจะมีพิษมีภัยนะครับและเหตุการณ์เช่นนี้ถือเป็นสัญญาณเตือนให้ทุกคนตระหนักถึงสิทธิในร่างกายของตัวเองนะครับและมีความจำเป็นที่ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดที่อยู่อาศัยร่วมกันโดยเฉพาะการอยู่ร่วมกันด้วยกับผู้หญิงนะครับโอ้จริงครับ คนน่ากลัวกว่าผีหนุ่มรีวิวอยู่บ้านผีสิงตุยห้าศพนะครับหนุ่มอยู่บ้านผีสิงตุยห้าศพนะครับพูดประโยคเด็ดท้าทายผ่านมาห้าปีไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับป่ะ เรื่องราวเนื้อข่าวย่อนะครับหนุ่มไต้หวันแชร์ประสบการณ์อยู่บ้านผีสิงที่เคยมีคนตุยห้าศพนะครับพร้อมท้าทายวิญญาณว่านะครับถ้าทำให้ข้าพเจ้าตุยข้าพเจ้าจะเป็นผีและพวกเจ้าจะไม่มีที่หลบนะครับเรื่องราวนี้ผ่านไปห้าปีกว่ากลับไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับแม้แต่เล็กน้อยครับกลายเป็นสะท้อนใจว่าที่จริงแล้วคนมันเป็นแหละน่ากลัวยิ่งกว่าผีซะอีกครับเพราะถูกเคยโกงเคยถูกทรยศมามากมายข้อความนี้พูดถึงในโลกออนไลน์อย่างมากและอย่างกว้างขวางนะครับ เรื่องราวเนื้อข่าวเต็มครับเคยถูกโกงทั้งเงินและความไว้ใจครับหนุ่มไต้หวันอยู่บ้านผีสิงครับตุยห้าศพพูดประโยคเด็ดท้าทายผ่านมาห้าปีไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับใดๆเลยครับและในเรื่องราวนี้ครับหนุ่มชาวไต้หวันคนหนึ่งครับได้เขียนในดีคาร์ดนะครับในหัวข้อว่านะครับประสบการณ์อยู่บ้านผีสิงมาห้าปีนะครับพร้อมเล่าว่านะครับห้องเช่าปัจจุบันที่เขาเคยเป็นสถานที่ที่ครอบครัวห้าคนครับรมควันเสียจุดๆครับอย่างสลดนะครับและในเรื่องราวนี้ครับแต่เขานะครับเป็นฐานะผู้เช่าคนใหม่กลับท้าทายวิญญาณที่มีอยู่ในบ้านนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับว่านะครับพวกเจ้าเป็นผีข้าเป็นคนครับพวกเจ้าซ่อนตัวได้แต่ข้าหนีไม่ได้ถ้าพวกเจ้าทำให้ข้าตุยข้าก็จะกลายเป็นผีและพวกเจ้าก็จะไม่มีที่หลบหนีอีกต่อไปโอ้โหรุนแรงและในเรื่องราวนี้ครับผ่านมาห้าปีนะครับเขาไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับใดๆครับและทำให้เขาอดใจไม่ได้ที่จะสะท้อนใจว่านะครับแม้ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่ครับเคยถูกให้ร้ายครับทรยศถูกโกงเงินและล้มละลายนะครับแต่สิ่งเดียวที่ผีกลับไม่เคยทำร้ายเขาเลยแม้แต่น้อยนะครับ อืมที่นี่เขาไม่เคยทำร้ายเขาแต่คนทำร้าย <laughs> ดีว่ะและเมื่อโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับกลายเป็นกระแสวิจารณ์ในโลกออนไลน์นะครับโดยชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นหลากหลายนะครับเช่นนะครับฉันว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีฮวงจุ้ยที่ไม่ดีถึงทำให้คนตัดสินใจรมควันต้องสู้ๆนะสู้กับอะไรฮะแล้วบางคอมเมนต์ครับบอกว่าอย่าท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นควรให้ความเคารพบ้างนะครับอ่าก็ใช่ก็ความเชื่อนะครับแล้วบางคอมเมนต์บอกอีกว่านะครับเรื่องนี้พิสูจน์ได้ว่าความจนยังน่ากลัวกว่าผีหรืออาจจะเป็นเพราะดวงแข็งอยู่แล้วเลยไม่เจออะไรนะครับ บางคอมเมนต์ครับบอกว่าทุกวันบ้านราคาในบางพื้นที่ยังน่ากลัวกว่าวิญญาณอีกนะ <laughs> กลายเป็นเรื่องนี้ไปแล้วแล้วบางคอมเมนต์บอกว่านะครับผีบอกว่าเฮ้เพื่อนเราไม่ได้คิดจะทำอะไรนายเลยพูดเบาๆก็ได้ไหมอ๋อคือเกรงใจแต่เขาไม่ได้ยินอะไรเงี้ยครับแล้วบางคอมเมนต์บอกว่านะครับถ้าทุกฝ่ายให้เกียรติกันครับวิญญาณก็ไม่ได้น่ากลัวหรอกนะครับแต่คนบางคนน่ากลัวกว่าผีเสียอีกนะครับเพราะเต็มไปด้วยความชั่วร้ายนะครับผมเออหูสุดยอดไปเลยมาอยู่ในอาหารได้ไงนะครับจ่ายเงินเข้าร้านดังนะครับสุดท้ายได้ไปโรงพยาบาลนะครับหน้าซีดกินไอติมในร้านดังครับนึกว่าเคี้ยวน้ำตาลก่อนได้รสเลือดในคอนะครับต้องเข้าห้องฉุกเฉินนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มว่าเกี่ยวกับประเด็นนี้มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นครับ เรื่องราวในข่าวย่อเรื่องราวนี้ครับชายชาวไต้หวันคนหนึ่งชื่อคุณหยางครับเจอเศษแก้วปนในถ้วยไอศครีมคาราเมลขณะที่กำลังกินชาบูร้านดังในไทเปนะครับจนเลือดออกในลำคอนะครับต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลครับหลังโพสต์ร้องเรียนครับกับโดนพนักงานร้านครับกดดันให้ลบโพสต์มากกว่า ยี่สิบ นาทีครับต่อมาเจ้าที่สาธารณสุขพบปัญหาด้านสุขอนามัยในร้านหลายจุดนะครับเจ้าของธุรกิจครับเผยสาเหตุจากถังบรรจุแตกขณะผลิตครับล่าสุดครับทางร้านรีบเร่งแก้ไขตามคำสั่งแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูนักข่าวเต็มว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับป่ะ น่ากลัวมากครับเรื่องราวนักข่าวเต็มเรื่องราวนี้ครับตามการรายงานพบว่านะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่ร้านหม้อไฟเผ็ดชื่อดังนะครับสาขาซินอี้ในกรุงไทเปนะครับประเทศไต้หวันครับเมื่อลูกค้าชายรายหนึ่งครับกัดเจอเศษแก้วในไอศครีมนะครับจนได้รับบาดเจ็บนะครับและต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทันทีนะครับและในเรื่องราวนี้ครับผู้เสียหายรายนี้ชื่อคุณหยางครับได้โพสต์เรื่องราวผ่านโซเชียลมีเดียนะครับหลังจากได้รับประทานอาหารที่ร้านในช่วงบ่ายนะครับในระหว่างที่กำลังรับประทานไอศครีมคาราเมลที่ทำมาจากน้ำตาลไหมนะครับกลับรู้สึกว่าวัตถุดิบเนี้ยกรอบผิดปกติอยู่ในปากนะครับตอนแรกอาจจะเป็นคาราเมลแข็งครับคิดว่านะและคิดว่าอาจจะเป็นเศษน้ำตาลด้วยนะครับและเมื่อเคี้ยวเข้าไปครับกลับพบว่าเป็นเศษแก้วที่แตกละเอียดจำนวนหลายชิ้นด้วยนะครับหลังจากถุยออกมาก็พบว่ามีเลือดปนออกมาในลำคอนะครับรู้สึกแน่นอกครับจึงรีบไปโรงพยาบาลทันทีครับและแพทย์แนะนำให้เฝ้าระวังอาการต่อเนื่องครับเป็นเวลาสามวันเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากการบาดเจ็บภายในครับอ๋อ และเรื่องราวนี้ครับไม่เพียงเท่านั้นครับสิ่งที่ทำให้หลายคนรู้สึกไม่พอใจต่อเหตุการณ์นี้ก็คือครับคุณหยางแจ้งให้พนักงานทราบครับและผู้จัดการร้านตอบกลับเพียงว่าจะตรวจสอบโดยไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆครับให้ชัดเจนด้วยนะครับอีกทั้งคุณหยางได้เปิดเผยว่านะครับหลังจากนั้นเขาก็ถูกพนักงานตามกดดันให้ลบโพสต์ที่ร้องเรียนนะครับนานถึง ยี่สิบ นาทีครับเขาจึงรู้สึกว่าทางร้านพยายามปกปิดถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับลูกค้าในเคสนี้ครับ แล้ววันต่อมานะครับวันที่สองพฤษภาคมนะครับสำนักงานสาธารณสุขในกรุงไทเปครับได้ลงพื้นที่ตรวจสอบร้านดังกล่าวนะครับพบปัญหาเกี่ยวกับสุขอนามัยและความปลอดภัยด้านอาหารหลายรายการนะครับเช่นวัตถุดิบในตู้แช่ครับไม่ปิดฝานะครับไม่มีบันทึกอุณหภูมิตู้แช่แข็งนะครับและไม่มีเอกสารยืนยันแหล่งที่มาของไอศครีมครับซึ่งทางร้านครับได้รับคำสั่งและให้แก้ไขก่อนวันที่ห้าพฤษภาคมมิฉะนั้นจะถูกดำเนินคดีทางกฎหมายนะครับ และในเรื่องราวนี้ครับด้านเจ้าของธุรกิจก็ออกมาชี้แจงว่านะครับเหตุเกิดจากถังบรรจุวัสดุแตกระหว่างกระบวนการผลิตนะครับซึ่งได้ทำการตรวจสอบถังทั้งหมดในทุกสาขาทันทีครับพร้อมทั้งเปลี่ยนถังที่มีร่องรอยความเสียหายครับส่วนลูกค้าที่ได้รับความเสียหายรายนี้ครับก็ได้พาไปรักษาที่โรงพยาบาลและได้มอบเงินช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วนะครับอื และทั้งนี้ครับตามการรายงานระบุเพิ่มเติมด้วยว่านะครับเหตุการณ์ดังกล่าวครับที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้หลังจากกรณีครับพบแมงสาบในเต้าหู้ที่ตลาดกลางคืนในเมืองจีหลงนะครับซึ่งสร้างความไม่พอใจแก่สาธารณชนเป็นจำนวนมากครับโดยล่าสุดทางการได้สั่งปิดโรงงานผลิตเต้าหู้นะครับที่เกี่ยวข้องชั่วคราวด้วยนะครับเพื่อทำความสะอาดและปรับปรุงมาตรฐานสุขภาพอนามัยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากไปตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับเป็นเลยเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ไป